ลองพาดตรงนี้แล้วก็เหมือนเซตกล้องไป เดี๋ยวพี่ลองถ่าย เหมือนยกเลงดิ ยกเลงออกไปข้างนอกเลย ทีนี้มันหันมาหาพี่หน่อยเออ พิงไปเลย มองไปทางนี้ดิ มองทางนี้มันเป็นเลข4เลยดิเออนั่นแหละ3 2ดี ขอข้างหนึ่งแบบแตะไปข้างหนึ่งเลยข้างเดียวโอเคดี3 2 1เปิดไอ้ตรงรถมาแล้วก็เท้าอย่างงี้มา ชุบ ดี มองไปทางนี้ นั่งข้างในเลย ยืนอยู่ข้างรถนี่แล้วก็ยืนข้าง เล็งไปมั่วไปเลยเออแหละ ชะโงกมาอีกนิดนึง โอเค โอเคให้มันมีแสงเฉยๆเออ มองไปข้างหน้าสิ